เคล็ดลับทหารฟิตเท่กับโครงการสร้างเสริมสุขภาพกำลังพลสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ตอนเมนูลดโรคสำหรับทหารที่เริ่มมีภาวะอ้วน กลุ่มโรค NCD คือโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากถึง75%ของอัตราการเสียชีวิตทั้งหมดครับ ในแต่ละวันจะมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ราว 1,000 คนต่อวัน นี่คือภัยเงียบอันร้ายกาจที่คุกคามสุขภาพ และอาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ แม้แต่พวกเราหลายคนก็เช่นเดียวกัน แม้จะฝึกฝนจนกล้าแกร่งแค่ไหน แต่หากมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบตามใจตัวเอง กินดื่มแบบไม่ระวังก็เสร็จให้กับโรคกลุ่ม NCD ได้ ลองคิดดูสิครับว่าขนาดไวรัสโควิด -19 ที่ว่าร้าย แต่ผลสำรวจกลับพบว่าโรคพวกนี้ร้ายแรงกว่าไวรัสโควิด -19 ถึง 5 เท่าเลยครับ
สำหรับผู้ที่ป่วยแล้วใช่ว่าจะไม่มีทางแก้ไข วิธีลดความรุนแรงของโรคเหล่านี้ คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เลือกทานอาหารที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นทำกินเองที่บ้าน หรือซื้ออาหารทาน แค่มีความตั้งใจ เปลี่ยนวิธีการเลือกอาหารเข้าสู่ร่างกาย โรคร้ายที่รุมเร้าบรรเทาอย่างง่ายดายครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ผมมีอะไรดีๆ มาแนะนำพวกเราครับ
ส่วนใหญ่ทหารที่มีรูปร่างอ้วนลงพุงมักมีอาการโรคเบาหวานตามมาเหมือนเป็นคู่แฝดเลยครับ วิธีการเลือกอาหารที่สำคัญของผู้ป่วยโรคอ้วน และโรคเบาหวานนั่นก็คือ เมนูที่ต้องลด พวกคาร์โบไฮเดรตหรือพวกแป้ง ข้าว เส้นก๋วยเตี๋ยว และของหวานหรือผลไม้หวานจัด ทุเรียน ลำไย มะม่วงสุก สับปะรด เพราะมีอิทธิพลต่อการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเองครับ เมนูที่ต้องเพิ่ม อาหารประเภทปลา ผัก ถั่วนานาชนิด หรือเป็นจำพวกโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาล หากชอบทานไข่ ก็พยายามเลือกเฉพาะไข่ขาว และลดไข่แดงนั่นเองครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากให้พวกเราจำให้แม่น คือการควบคุมรสหวาน มัน เค็ม โดยเฉพาะน้ำตาลกับน้ำมันไม่ควรเกินวันละ 6 ช้อนชานะครับ
สำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ อาหารที่ต้องระมัดระวัง นอกจากอาหารรสหวานจัดและมันจัดแล้ว จะต้องระวังอาหารเค็ม และพยายามลดโซเดียมอีกด้วยครับ แต่อย่าคิดว่าโซเดียมอยู่แค่ในเกลือ หรือน้ำปลาที่ทำให้มีรสเค็มเท่านั้น เพราะในเครื่องปรุงรสอย่างซอสหอยนางรม ซุปก้อน ซีอิ๊ว กะปิ ก็มีโซเดียมผสมอยู่จำนวนมากเช่นกันครับ นอกจากนี้โซเดียมไม่ใช่แค่ให้รสชาติเค็มอย่างเดียว ยังมีโซเดียมที่ไม่มีรสชาติ หรือเรียกว่าเกลือจืด แอบซ่อนอยู่ในอาหารอีกด้วยครับ เกลือจืดที่ผสมอยู่ในสารประกอบอาหารแปรรูปหลายประเภท เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน อกไก่แช่เย็น และอาหารแช่แข็งต่างๆ นั่นเองครับ มากไปกว่านั้นก็ยังมีเกลือหวานที่ผสมอยู่ในซอสมะเขือเทศ น้ำพริก น้ำจิ้มไก่ ทำให้อาหารเหล่านี้ล้วนมีโซเดียมสูงเช่นกัน
ปกติเราไม่ควรกินโซเดียมเกินวันละ 2 กรัม ซึ่งเท่ากับเกลือ 1 ช้อนชา หรือน้ำปลา 5 ช้อนชา แต่รู้หรือไม่ว่าทุกวันนี้คนไทยกินโซเดียมสูงถึงวันละ 7 กรัม หรือสูงกว่ามาตรฐาน 2-3 เท่า จึงทำให้มีผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง โรคไต โรคหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มขึ้นมากขึ้นต่อเนื่องทุกปี ถ้าพวกเราไม่อยากให้โรคเรื้อรังที่เป็นอยู่รุนแรงมากขึ้น ควรเริ่มตั้งใจปรับเปลี่ยนชนิดของอาหารในแต่ละมื้อ เรียกกันว่าเมนูลดโรคครับ
ผักเยอะข้าวพอดีหนีของมันไม่เอาของเค็ม ผู้เป็นโรค NCD ขอให้ท่องคาถานี้ทุกครั้งก่อนตัดสินใจเลือกทานอาหารนะครับ เช่น เวลาสั่งอาหารจานง่ายๆ เมนูคุ้นเคย แบบข้าวราดแกง ควรบอกคนขายเลยนะครับว่าข้าวไม่เกิน 2 ทัพพี เลือกผักเป็นส่วนใหญ่ เช่น น้ำพริกผักลวก แกงส้ม แกงเลียง เน้นอาหารนึ่ง ยำ ลวก ต้ม ตุ๋น เช่น ต้มจืด ไข่ต้ม ยำทะเล งดของทอด พวกแกงกะทิ เช่น หมูกรอบ หนังไก่ทอด ตัวมันเลยล่ะครับ เมนูเส้น แนะนำให้สั่งเป็นเกาเหลา ใส่ผัก ใส่เนื้อเยอะๆ ไม่ใส่กระเทียมเจียว หรือถ้าอยากทานเป็นเส้นบ้าง ควรเป็นเส้นหมี่น้ำใส ไม่ใส่กระเทียมเจียวนะครับ วุ้นเส้นเย็นตาโฟ และขนมจีนน้ำยา ก็ไม่ได้ให้แป้งมากเกินไป เมนูอาหารฝรั่ง สเต็กปลาย่าง สเต็กอกไก่ย่าง เพิ่มสลัด ไม่เอาเฟรนช์ฟรายครับ เมนูอาหารตามสั่ง ข้าวราดผัดผักรวมมิตรไม่เค็มไม่มัน สุกี้น้ำหรือสุกี้แห้ง ผัดกระเพราเห็ด ผัดถั่วงอกกับเต้าหู้ หรือวุ้นเส้นหมูสับ ส่วนของหวานให้เป็นผลไม้หรือขนมที่ไม่หวานมากนะครับ เช่น มะละกอ ชมพู่ แก้วมังกร หรือต้มถั่วเขียวนั่นเองครับ การทำอาหารทานเองที่บ้าน นอกจากปลอดภัยแล้ว ผู้เป็นโรคกลุ่ม NCD จะสามารถควบคุมความมันและความเค็มได้มากกว่านะครับสำหรับเมนูเชฟพุงยุบวันนี้ ผมขอแนะนำให้ทำเองด้วยวิธีง่ายๆนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำเมนูพุงยุบกันดีกว่า
ก็เมนูแรกสำหรับวันนี้นะครับเป็นชื่อเมนูว่าแกงส้มกุ้งผักรวมแบบคลีนนะครับผมโดยปกติแล้วแกงส้มของคนไทยอะครับรสชาติจะค่อนข้างจัดทำให้มีพลังงานและโซเดียมอะครับสูงตามมา
อืม อืมค่ะ
วันนี้นะครับเราจะลองปรับนะครับโดยปรุงไม่ให้มีรสชาติที่จัดมากเกินไปทำให้แกงส้มของเราอะครับ พลังงานต่ำลง
วิธีทำ ต้มน้ำเปล่า 5 ถ้วย รอจนน้ำเดือด แล้วค่อยๆใส่พริกแกงส้มลงไป ใส่มะละกอดิบลงไป แล้วให้ใส่ผักทุกชนิดตามลงไป ดอกแคใส่หลังสุด เพราะว่าสุกง่าย เมื่อน้ำเดือดอีกครั้ง ให้ใส่น้ำมะขาม น้ำปลา แล้วปรุงรสตามใจชอบ ต่อด้วยน้ำตาลทราย คนให้ละลาย ถ้าใช้น้ำตาลปี๊บจะกลมกล่อมขึ้นนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายใส่กุ้งสดลงไปต้มจนสุก ปิดเตาแล้วบีบมะนาวนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวและความอร่อยมากขึ้นไปอีกครับ
สำหรับเมนูต่อมานะครับก็เป็นเมนูสเต็กอกไก่นะครับทำไมถึงเป็นเมนูคลีนเพราะว่าอกไก่ของเราเนี่ยครับดึงลอกหนังออกนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีหนังเนี่ยก็คือจะเป็นอกไก่ธรรมดาเนาะไขมันส่วนใหญ่จะอยู่ที่หนัง
อือฮึ
วิธีทำก็ไม่ยากเลยครับ นำอกไก่ล้างสะอาด หมักด้วยซอสแม็กกี้ทิ้งไว้ 15 นาที ระหว่างที่รอหมักไก่ ให้เอาน้ำเปล่ามาต้มในหม้อ พอเดือดแล้วใส่บรอกโคลี แครอท ต้มไม่เกิน 2-5 นาที ระวังอย่าให้สุกมากเกินไปนะครับ จากนั้นให้ตั้งกระทะ พอร้อนทาน้ำมันมะกอกนิดหน่อยให้ทั่ว นำเอาอกไก่ที่หมักทิ้งไว้มาย่าง พลิกไปมาจนเริ่มสุกให้ไก่มีสีน้ำตาลเป็นริ้วๆ เสิร์ฟอกไก่ย่างวางคู่กับผักลวก ค่อยๆโรยพริกไทยดำเล็กน้อย ถ้ามีผงออริกาโน่ก็ให้นำมาโรย จะได้กลิ่นหอมเตะจมูกมากขึ้นนั่นเองครับ หรืออาจกินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวกล้อง1ทัพพี อร่อยสุดๆไปเลยล่ะครับ
ตบท้ายด้วยของหวานนะครับกับเมนูที่นำมาลดไขมันนะครับชื่อเมนูว่าไอศครีมกล้วยหอมโยเกิร์ตครับ
วิธีทำ นำกล้วยหอม1ลูกมาบดให้ละเอียด เตรียมเครื่องปั่นผลไม้ ใส่โยเกิร์ต ใส่กล้วยหอม ผงโกโก้ กลิ่นวานิลา ลงไปพร้อมกันเลยครับ ปั่นทุกอย่างรวมกันสักพัก จากนั้นเทใส่แบบพิมพ์ หั่นกล้วยที่เหลืออีก1ลูกเป็นแว่นกลมๆ วางตกแต่งข้างหน้าให้สวยงาม นำไปแช่ไว้ในช่องแข็งตู้เย็น ประมาณ 4-5 ชั่วโมง หรือทิ้งไว้ทั้งคืนของหวานแบบคลีนจานนี้ควรตัดแบ่งกินกันหลายคน เพื่อช่วยให้พวกเรากลายเป็นทอทหารพุงยุบไปด้วยกันครับ
เสร็จแล้วค่ะอาหารคลีนขนมคลีนน่าทานไหมล่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยครับ
เห็นไหมครับเมนูอาหารคลีนของเราทั้ง3เมนูทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีของเราห่างไกลกลุ่มโรค NCD เพื่อทหารของเราทุกคนครับ
แล้วอย่าลืมนะคะคาถาของสาจำให้ขึ้นใจนะว่ายังไงนะ ผักเยอะข้าวพอดีหนีของมันไม่เอาของเค็มนะ
ผักเยอะข้าวพอดีหนีของมันไม่เอาของเค็มนะ